เมื่อพลอยอยู่ในวังต่อมาอีกสองสามเดือน จนความคิดถึงแม่นั้นเกือบจะจางหมดไป มีแต่ความระลึกถึง กล่าวคือ เมื่อนึกถึงแม่ทีไร ก็นึกถึงด้วยความรักและความปิติ มิได้ประกอบด้วยความทุกข์อันเกิดจากความปรารถนาที่จะอยู่ใกล้กับตัวแม่อีกต่อไป ชีวิตในวังของพลอยชั่วระยะนี้ จึงทำให้พลอยกลายเป็นเด็กที่เลี้ยงตัวเองได้ ไม่ต้องมีผู้ใหญ่มาคอยห่วง
ที่ห้องเถอะ เดี๋ยวฉันจะอยู่ถวายงานแทน
แหมคุณไปอยู่หัวเมืองมันจะสบายเหมือนอย่างอยู่ในวังได้ยังไงล่ะคะ
แม่ แม่จ๋า
อ้าว
พลอย พลอย เป็นยังไงบ้างลูก
แม่มาถึงเมื่อไหร่จ๊ะ
แม่เพิ่งมาถึงเดี๋ยวนี้แหละลูกพอขึ้นจากเรือที่มาจากฉะเชิงเทราแม่ก็เข้ามานี่เลย เป็นยังไงบ้างลูกเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเปล่า ดื้อหรือเปล่าคนดี คิดถึงแม่ไหม
โถแม่ คิดถึงจะตายไป แล้วทำไมแม่ไปนานนักล่ะจ๊ะ
อ๋อก็นั่นแหละลูกแหมแม่อยู่หัวเมืองไปมามันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เนี่ยนะ เคราะห์ดีที่ว่าญาติของแม่เขาหาเรือมาส่งไม่อย่างนั้นน่ะก็ไม่ได้มาหาลูกหรอก พลอยไปนั่งห่างๆแม่หน่อยสิลูก แม่จะได้ดูว่าลูกของแม่น่ะ ตัวโตเท่าไหร่แล้วไหนลูก โอ้โห พลอยของแม่ผิวพรรณดีขึ้นกว่าเดิมเป็นกองเลยลูก จริตกริยาก็เป็นสาวชาววังเข้าแล้ว คุณคะ ฉันดูแล้วเนี่ยลูกของฉันน่ะโตขึ้นต้องสวยแน่ๆเลย
อืม ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะเห็นที่จะสวยไม่แพ้แม่ละนะ
คุณพูดอะไรเข้า ฉันน่ะนะไปสวยไปเสยอะไรกัน
อืม
ตอนที่ฉันน่ะ ตัวเท่าพลอยขี้ริ้วขี้เหร่ออกจะตายไป
จ้า
พลอยน่ะเข้าสู่กับฉันเป็นกองค่ะ
อุ้ยตายแม่แช่ม เธอขนอะไรมาเป็นก่ายเป็นกอเจ้านั่นน่ะ อ้าวอ้าวอ้าวยายพิษเป็นอะไรร้องไห้กับใครตายงั้น
พลอย โตขึ้นจนผิดตาฉันนะคะ บ่าวคิดถึงเหลือเกิน
พอสักทีเถอะแม่พีทมัวแต่เศร้าโศกโศกาอาดูรยังกับใครตายอย่างนั้นล่ะ นี่ยังมีของที่ต้องขนอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่หน้าประตูวังไม่ใช่หรอ
คือคุณ
อุ้ยตาย นี่ยังมีข้าวของอีกเลยยะแม่คุณ
ค่ะยังมีของอีกตั้งเยอะเลยนะคะคุณสาย แหม ฉันมาจากหัวเมืองทั้งทีเนี่ยของก็ต้องมาฝากกันให้ครบถ้วนหน่อยสิคะอย่างพวกลูกไม้พวกกล้วยอ้อยจากบ้านนอกเนี่ยก็มาฝากให้เพื่อนฝูงแล้วก็ยังมีนะคะยังมีพวกไข่จืดไข่เค็มปลาแห้งปลากรอบก็กะว่าจะเตรียมมาถวายเสด็จท่านนะคะแหม ฉันเลือกมากับมือเลยเชียวนาโอ้โหของดีๆทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ
โอ้ยแหมฉันชักอิจฉาเสด็จท่านละสิ ข้าที่แหมดูสิข้าหลวงท่านเนี่ยไปไหนมาเจ็ดร้อยย่านน้ำก็ต้องมีของกลับมาถวายท่านไม่ได้ขาดไอ้ของเนี่ยนะมาชนิดที่ว่าขนกันครึ่งวันไม่หมดกันทีเดียว
คุณเนี่ยไม่ต้องมาอิจฉาท่านหรอกค่ะเพราะของฝากคุณน่ะนะฉันก็หามาพอๆกับถวายท่านนั่นแหละ
อืม สาธุแม่คุณไอ้ฉันก็พลอยใหญ่โตมีของถวายก็คราวนี้เอง
พลอยมาดูนี่สิลูก แม่มีของมาฝากลูกตั้งเยอะตั้งแยะแน่ ฉลอมนี้น่ารักไหมลูกเป็นปลากรอบตัวเล็กๆฉลอมนี้ก็เป็นมะขามป้อมลูกเล็กๆที่เขาคัดมาได้ขนาดจ้ะฉลอมนี้เป็นไข่เต่าเปลือกขาวสะอาดเห็นไหมลูก ฉลอมนี้ก็เป็นไข่เค็ม ทำด้วยไข่นกกระจาบพอกด้วยขี้เถ้าสีดำและนี่ ก็เป็น ทุเรียนกวนเขาห่อด้วยกาบหมากห่ออย่างเรียบร้อยเป็นห่อเล็กๆใส่ฉลอมเล็กๆดูน่าเอ็นดูเชียว
ตายแหมแต่ละห่อนี่น่าเอ็นดูเหมือนใจจะขาด แม่แช่มนี่สมกับเป็นชาววังนะจะไปอยู่ที่ไหนก็ช่างคิดช่างทำ
เป็นยังไงบ้างพลอยถูกใจไหมลูก
แม่จ๋าของฝากพวกเนี้ยฉันแบ่งให้คนอื่นได้ไหมจ๊ะ
ได้สิจ๊ะพลอยนี่แม่รู้ใจพลอยว่าพลอยจะต้องมีเพื่อนมีฝูงเยอะแยะเนี่ยแม่ก็เลยเตรียมของมาเผื่อเพื่อนๆของพลอยพลอยจะได้สบายใจไงล่ะ <laughs> เนี่ย ถ้าหากว่าฉัน ขายของเนี่ย ได้ดีอย่างนี้ไปเรื่อยๆฉันก็คงสามารถที่จะลืมตาอ้าปากกับเขาได้นะคะคุณสาย
อืม เอ๊ะแล้วแม่แช่มค้าขายอะไรมั่งล่ะนอกเหนือจากของชาววังที่ทำเนี่ย
ตอนนี้ฉันก็รับพวกผักพวกปลาจากชาวบ้านนะคะ ฉันอะซื้อแพเป็นของตัวเองแล้วนะ พวกพ้องอะของพ่อฉิมเขาขายฉันในราคาถูกถูกตอนแรกๆฉันก็กะว่าจะขายของให้กับพวกเรือที่มาจากกรุงเทพให้เขารับซื้อของไป แต่พ่อฉิมเขาบอกว่าทำอย่างนั้นน่ะคงไม่ได้กำไร เขาบอกว่าเขามีเรืออยู่หลายลำ แนะนำให้ฉันเนี่ยเอาสินค้าจากที่นั่นมาขายที่กรุงเทพ แล้วก็รับซื้อของจากกรุงเทพอย่างเช่นพวกถ้วยโถโอชามาขายที่หัวเมืองนั่นน่ะจะได้อัดมากกว่านะคะ มาคราวนี้ฉันก็เลยขนของจากที่นั่นน่ะลงเรือมาเยอะแยะเชียว แล้วกะว่าก่อนจะกลับไปเนี่ยก็จะซื้อของจากที่เนี่ยไปที่โน่นเหมือนกัน อืม โชคของฉันจริงๆเลยนะเนี่ยที่ฉันได้เจอพ่อฉิม สวรรค์เนี่ย ช่างส่งพ่อฉิมให้ฉันซะจริงๆ
แม่แช่ม พ่อฉิมนี่เขาไว้ใจได้เหรอ
พ่อฉิมเนี่ยเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับตัวฉันค่ะคุณสาย
ถ้าเป็นญาติกันไว้ใจกันได้มันก็ดีไป แม่แช่มกับฉันก็คนโตๆกันแล้ว จริงๆแล้วฉันก็ไม่ควรจะไปยุ่งเรื่องของแม่แช่มถ้าแม่แช่มว่าดีมันก็เป็นเรื่องที่แม่แช่มตัดสินใจ แต่มันก็อดไม่ได้นั่นแหละ แม่แช่มกับฉันน่ะก็โตมาด้วยกัน และลูกแม่แช่มอ่ะฉันก็รักเหมือนลูกในไส้ ตัวแม่แช่มเองฉันก็รักเหมือนน้องแท้ๆแม่แช่มคิดดูให้ดีก็แล้วกันนะ ถ้าไม่คิดถึงตัวเองก็อยากจะให้คิดถึงลูกบ้าง เด็กเป็นคนดีมีสกุล ถ้าเกิดทำดีมันก็ดีไปแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีเขาก็จะมาว่าเราเอาได้
ก็เพราะฉันนึกถึงลูกน่ะสิคะ ฉันถึงได้ต้องทนยากลำบากอย่างนี้ต่อไปเขาจะได้ไม่น้อยหน้าใครๆ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะ คนอย่างฉันคนอย่างแม่แช่มอ่ะเกิดมาเป็นตัวเป็นตน ก็เคยแต่อยู่สบายกินสบาย อาศัยบุญเจ้านายคุ้มครอง แม่แช่มก็ผู้หญิงตัวคนเดียวทำงานหนักทำงานลำบากได้เหรอถึงแม้ว่าจะมีญาติผู้ชายมาคอยช่วยคิดช่วยทำก็ตามเถอะ แม่แค่แม่แช่มก็ลองดูให้ดีแล้วกันว่า เขาจะมาอีท่าไหน แม่แช่มก็อย่ามาใส่ใจฉันเลยให้ฉันมันก็คังคกในกะลาไม่เคยจะได้ออกไปเห็นโลกกว้างกับใครเขา รักใครก็อยากเห็นคนนั้นน่ะได้ดี ฉันก็ปากมากไปเองแหละ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณสาย ถ้าคุณสายไม่เตือนฉัน แล้วใครหน้าไหนล่ะเขาจะมาเตือน
ก็เสด็จอีกพระองค์หนึ่งยังไงล่ะแม่แช่ม
ก็จริงของคุณนะคะ
แหมแช่ม ข้าคิดว่าเจ้าน่ะจะสูญหายตายจากไปมีผัวอยู่หัวเมืองแล้วล่ะสิ
อย่างหม่อมฉันเนี่ยมีลูกโตถึงเพียงนี้แล้วจะมีผู้ชายใดมาเหลียวมองมั้งคะ
อะไรกัน ข้าได้ยินว่า วัยอย่างเจ้าเนี่ยเปรียบเหมือนกับดอกกระดังงาลนไฟไม่ใช่เหรอ หาสาย
ใช่มั้งคะ
แล้ววัยอย่างสายล่ะ เขาเปรียบได้กับดอกอะไรล่ะ
เออ วัยอย่างหม่อมฉัน ถ้าเปรียบไปก็คงเป็น ดอกอุตภิษรนไฟมั้งคะไปไหนก็เห็นมีแต่คนเขาวิ่งหนี